สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องเฮามาหางัวไปเลี้ยงนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี นะครับคอกของคุณตาฟาร์มนะพี่น้องนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับมีงัวแม่ลูกงัวแม่สาวงัวแม่ท้องครับพี่น้องนะครับให้พี่น้องให้รับชมน้ำกันนะครับต้นคลิปนะครับเดี๋ยวภาพเบิ้งแม่ลูกก่อนครับพี่น้องสำหรับคอกของคุณตาเองนะครับผมกาอยู่บ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องนะครับมาง่ายๆติดถนนซีเลนนะครับห่างถนนซีเลนอยู่บ่ฮอดร้อยเมตรครับพี่น้องเลี้ยวเข้ามาปากซอยนะครับอยู่ในบ้านขวาวนี่นะครับพี่น้องอยู่ใกล้วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องถนนเส้นสารคามร้อยเอ็ดนะครับซีเลนมื้อนี้ก็ให้พี่น้องเขาได้รับชมน้ำกันนะครับสวัสดีครับผมคุณตาครับผม
สวัสดีครับผม
เอามื้อนี้มีทั้งเบิดจักโตครับผม
ครับมีแม่ลูกแล้วก็แม่ท้องแล้วก็แม่สาวสองสาวแล้วก็แม่จ้ามอีกแม่หนึงครับ
ครับผม เดี๋ยวเบิ้งคู่แม่ลูกก่อนนะครับเนาะ
ครับ
นะครับเป็นคู่แม่ลูกครับพี่น้องลูกที่ใดอยู่นะแม่ครับนี่
ลูกเอ่อสสองครับ ลูกสองลูกสามในท้อง
อ่าลูกสองสามในท้องเนาะครับเนาะตรวจท้องไหมครับแม่
ฮัลโหล แม่วันนั้นตรวจครับผ่านรอบ
เอานะครับผมผ่านรอบนะครับผมเอาไปรุ่นเอาเนาะครับเนาะ
แม่น แม่ไปรุ่นเอา
นะครับคู่แม่ลูกลูกสาวเป็นลูกพ่อใดครับ
ลูกเคฟสามหนึ่งครับใบหลอดนี่
ลูกสาว เคเอฟ สามหนึ่ง ประมาณจะเดือนแล้วครับผมลูกสาวเพิ่น
ประมาณหกเดือนครับห้าเดือนหกเดือนเนี่ย
อ่า ประมาณห้าถึงหกเดือนนะครับพี่น้อง
ครับ
โอ้ลูกงามตัวพี่น้องนะครับเฮ็ดเขาเรียบร้อย
ครับ
นะครับแผลเขาหายแล้วครับพี่น้องนะครับผมสำหรับผู้สนใจคู่แม่ลูกด้วยพี่น้องนะครับลูกก็งามนะครับลูกก็ส่วนสูงผมว่าแตะร้อยสามสิบแล้วล่ะพี่น้องนะครับแม่ก็ผสมผ่านรอบก็พอได้อยู่ครับ
ครับ เคฟสามหนึ่งเพื่อนครับ
ผ่านรอบกับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้อง
ให้ลูกงาม
เอาคู่แรกเปิดไปเท่าไหร่ครับบัดนี้
เปิดไปเจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดสิบห้าต่อรองได้ครับซื้อสองเอาไปรุ่นสามเอาเด้อครับพี่น้อง
ครับ ครับ
ใส่ เค เอฟ สามหนึ่ง ไว้เรียบร้อยผ่านรอบขันทองอีกก็เป็นทองที่สามนะครับลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง
ถ้าแยกก็แยกครับ
นะครับ เอาแยกก็ได้เนาะ
ครับ
เอาสำหรับผู้อยากแยกแยกก็ได้เด้อพี่น้องกับลูกสาวเพิ่นโตนะครับผมเอาเครื่องอมดำแดงทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้องเครื่องอมทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผมเอาต่อไปเบิ้งแม่ได้ครับ
ครับ แม่ท้องครับ
เอาแม่ท้องเนาะนะครับเอาเดี๋ยวเบิ้งแม่ท้องกันครับพี่น้อง
เขาคอกเลยนะ
นะครับเอาแม่ลูกผ่านไปนะครับ
ครับ
ต่อไปเป็นแม่สาวท้องแรกครับพี่น้องนะครับสีอ่าบักตาลสุกนะครับหรือสีแดงเข้มๆบ้านเฮ้านี่แหละพี่น้อง
ครับ ครับ
นะครับท้องพ่อได้อยู่ครับ
ท้องออกฟอร์ดครับ
ออกฟอร์ดโลโจ้หกศูนย์สี่ทับสี่
ท้องสามเดือนสามเดือนครับ
จักเดือนแล้วในท้อง สามเดือนตรวจท้องเรียบร้อยเนาะ
ครับตรวจเรียบร้อยครับ
เอาสามเดือนตรวจท้องเรียบร้อยเด้อครับพี่น้อง
ครับ
ส่วนสูงประกันในเพิ่นร้อยเท่าไดครับ
ร้อยสี่สิบสองบวกครับ
ร้อยสี่สิบสองบวกประกันส่วนสูงให้เด้อครับพี่น้องนะครับร้อยสี่สิบสองบวกหัวโล้นนะครับเอาโล้นเฮ็ดเขาหรือโล้นอ่านะครับผม
ครับ ลวดเฮ็ดเขาครับ
เอาโล้นเฮ็ดเขานะครับผมเอาท้องแรกตรวจท้องเรียบร้อยนะครับผม
ครับ ครับ
แม่สาวท้องแรก
ครับ
เอาฟังราคานะครับหลายไปได้ครับที่นี่มองเปิด
แปดหมื่นห้าครับ
แปดสิบห้าต่อรองได้เด้อพี่น้องเป็นสาวท้องแรกท้องออกฟอร์ดโลโจ้หกศูนย์สี่นะครับผม
ต่อรองได้หลาย ครับ
เอาสำหรับผู้สนใจอยากได้แม่สาวทองแรกไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับใหญ่เง่าสีแดงเข้มหูสั่นลูกผสมบรามันครับพี่น้องแม่นี่นะครับเอาย้ำราคาอีกรอบนึงนะครับเปิดไว้ที่
แปดหมื่นห้าแปดหมื่นห้าครับ
แปดหมื่นห้าโทรมาเบอร์ได้ก่อนครับ
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์ศูนย์แปด
ศูนย์ศูนย์แปด
เจ็ดห้าหกหก
เจ็ดห้าหกหกนะครับผมอีกเบอร์หนึ่งแหละครับ
เบอร์หนึ่งก็ ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
เก้าห้าหกศูนย์ครับ
เก้าห้าหกศูนย์นะครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้สนใจกับทักทายคุณตามาได้ครับผมเอาเดี๋ยวต่อไปเบิ้งแม่สาวหน่อยเนาะ
สาวน้อยครับ
เอาเดี๋ยวไปเบิ้งแม่สาวหน่อยครับผม เอาครับผมเดี๋ยวมาเบิ้งสาวหน่อยครับพี่น้องนะครับตัวนี้เป็นงัวแม่สาวหน่อยนะครับ อายุจักเดือนละครับ
อายุเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนนะครับเอาตัวนี้ลูกอ่าบ่หูพ่อป่ะครับมีรายละเอียดป่ะ
ลูกว่าลูกสีไว้แหละแต่ว่ามันแม่นบ่มีใบแม่น
อ่าบ่มีใบมีหลอดเนาะ นะครับบ่ได้เฮ็ดเขาด้วยครับพี่น้องนะครับบ่ได้เฮ็ดเขานะครับส่วนสูงกับยูลอยเท่าไหร่ครับผมคุณตา
ร้อยยี่สิบร้อยสิบห้าร้อยยี่สิบดอก
อ่าร้อยยี่สิบห้าบวกเนาะ
ครับ
โดยประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับผมเป็นแม่สาวหน่อยด้วยครับพี่น้องเอาเปิดไปหลายไปนะครับผมแม่นี่
เปิดไปสามสิบสองครับ
สามหมื่นกับอีกสองพันต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้หาแม่สาวหน่อยนะครับเอาเดี๋ยวไปเบิ้งตัวสุดท้ายนะครับเอาตัวสุดท้ายก็
ต่อรองเลยครับ ตัว
อ่าเป็นแม่สาวกันบ่ครับตัวสุดท้าย
แม่สาวแล้วก็มีแม่จำอีกแม่หนึ่ง
เอานะครับเดี๋ยวไปเบิ้งกัน
เหลือสองแม่เหลือสองแม่
นะครับเหลือสองตัวครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งกันอีกนะครับผม เอาครับผมตัวต่อไปนะครับอันนี้ก็แม่สาวคือกัน
รุ่นธรรมชาติ
นะครับผมหัวโล้นธรรมชาติครับพี่น้องแม่นี่นะครับผม เอานะครับบริเหตุเขาด้วยพี่น้องนะครับพันธุกรรมหัวโล้นธรรมชาติงัวสีแดงผมว่ามีร้อยสามสิบบวกครับส่วนสูงนะครับเอา
หูพร้อม
ชีดกระชับดีนะครับ
หูครับ
เอาส่วนสูงกับ
ติดโบสเครื่องดำ
อ่า ได้เง่านะครับผมลำโตดีนะครับเส้นหลังตรงนะครับเบื้องทางถ่ายหางกับเง่าดีครับพี่น้องอ่าเป็นเครื่องแดงโบดด้วยครับพี่น้องนะครับเป็นแม่สาวเป็นลูกรอดหุ้นลูกค้มโตบัดนี้
เครื่องแดงหรือเครื่องดำเครื่องดำแม่นดิ
อ๋อเครื่องดำเครื่องโบดขออภัยครับพี่น้องนะครับ
เครื่องเครื่องดำ เครื่องดำเด้
เอาตัวนี้เอานะครับงัวแดงนะครับเครื่องโบดนะครับขออภัยว่าผิดครับพี่น้องเอางัวแดงเครื่องโบดนะพี่น้องเป็นแม่สาวน้อยนะครับผม
ขาดน้ำเลี้ยงซื่อ
ตัวนี้ตำนี้มีจังหมองปะครับ
บ่มีครับ
เอาตำนี้บ่มีด้วยครับพี่น้องสำหรับผู้สนใจเอาฟังราคานะครับเปิดไว้ที่
สามหมื่นเก้าห้าร้อยครับ
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับพี่น้องตัวนี้พันธุกรรมหัวโล้นธรรมชาติงัวสาวอายุจักเดือนกว่าครับ
อายุสิบสี่สิบสิบสี่เดือนแล้วเด้
สิบสี่เดือนนะครับตัวนี้สิบสี่เดือนนะครับ เอาให้เบิ้งเนื้อหนังโครงสร้างเอาไปเลี้ยงเอาครับพี่น้องไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ราคานี่ยังต่อได้อีกหลายเด้อพี่น้องขอคุณตานะครับสไตล์ห้องหลายขายถือครับพี่น้องนะครับขั้นมักอยากได้นะเพิ่นอีหลีโทรมาพูดมาคุยลดลงได้อีกหลายเอาย้ำราคาอีกรอบนึงนะครับเปิดไว้ที่
สามหมื่นเก้าห้าร้อย
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย ต่อรองได้ครับพี่น้องสาวน้อยสิบสาม สิบสี่เดือนครับพี่น้องนะครับเอาไปเบิ้งแม่สุดท้ายนะครับผมเอาแม่สุดท้ายเห็นว่าเป็น แม่ทองว่างเนาะตัวสุดท้ายเนาะ
ครับ
เอาสำหรับผู้ใช้อยากได้งัวเอาไปทับเอาก็ได้ครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งกัน เอาครับผมมาเบิ้งตัวสุดท้ายครับผมอันนี้ก็เป็นอ่า งัวนะครับเพิ่งผสมเนาะ
ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง
อ่าผสม เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้อง
ในรอบหนึ่งในรอบหนึ่ง
สำหรับผู้ไผหาใหญ่ๆยาวๆครับพี่น้องแม่นี่ตอบโจทย์แน่นอนครับพี่น้องนะครับตำหนิมีหม่องใดบ่ครับ
บ่มีครับรับประกันตำนี้
อ่ารับประกันบ่มีตำหนิด้วยครับพี่น้องสูงใหญ่หนึ่งร้อยเท่าไรครับส่วนสูงเพิ่น
ร้อยห้าสิบห้าอยู่ดอก
ร้อยห้าสิบห้าได้ครับพี่น้องแม่นี่นะครับผมส่วนสูงอยู่ราวๆร้อยห้าสิบห้าครับพี่น้อง นะครับมีลูกมาจากโตแล้ว
ตัวหนึ่งครับ
มีลูกมาแล้วหนึ่งโตนะครับผมเอาผ่านหลอดไปครับนี่
ผ่านแล้วครับผ่านรอบหนึ่ง
ผ่านหลอดไปเนาะใบหลอดครบนะครับเนาะ
ครับ
เอาเบื้องทางถ่ายไปจังน้อยพี่น้องนะครับเงาหางใหญ่ๆนะครับพัวหางลำๆนะครับ
หางลากดินเลย
เอานะครับตอนนี้บ่มีจักมองนะครับชีดกระชับดี
ครับ
หนังหนาสายใหญ่สไตล์ลูกกระทบปลายหูเพียงปากพอดีนะครับเอาจุงยางให้เบื้องได้ไหมนะครับผม นะครับเอา นะครับนิสัยเชื่องดีเนาะครับเนาะ
เชื่องดีจับได้ไปได้
เอาตำนี้บ่มีจักหมองเด้อครับพี่น้องนะครับตำนี้บ่มีจักหมองนะครับ เอาผ่านรอบกับ เค เอฟ สามหนึ่ง เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
อ่าผ่านรอบกับ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับพี่น้อง นะครับผม เอาฟังราคานะครับคุณตาบาทนี่หลายไปได้ครับแม่นี่
เปิดไว้หกหมื่นเก้าครับหกหมื่นเก้า
หกหมื่นกับอีกเก้าพันครับพี่น้อง
ต่อรองได้ครับ
เอาผสมผ่านรอบต่อรองได้เด้อครับพี่น้องแม่นี่
หนังหนาซายไง
หนังหนาสายใหญ่สำหรับผู้หาเลียดแม่บอกแม่พันธุ์ตำนี้บุมีจักมองสนใจกับมาชมตัวจริงบ้านขวาวตำบลขวาว อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามจุงย่างให้เบิ่งได้พ่อนะครับ เอานะครับโทรมาหาคุณตาเลยเลยเบอร์ได้ก็ครับ
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์ศูนย์แปด
ศูนย์ศูนย์แปด
เจ็ดห้าหกหก
เจ็ดห้าหกหกครับพี่น้องอีกเบอร์หนึ่งแหละครับ
เบอร์นี้ ไอ ดี ไลน์ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
เก้าห้าหกศูนย์
เก้าห้าหกศูนย์ครับพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้ก็นะครับฝากไว้ขอบคุณตาฟาร์มครับพี่น้อง Facebook กับ
เฟซกับแก้มใสเฟซ แก้มใส
แก้มใสโฟโต้ดิจิตอลด้วยครับพี่น้อง add ทางเฟซมากก็ได้มักตัวใดมักแม่ทองมักแม่ลูกมักแม่สาวหรือแม่พึ่งผสมเป็นรุ่นเอาครับพี่น้องนะครับผม เค เอฟ สามหนึ่งกันติดทองมานี่นะครับถือว่าใหญ่พอใหญ่แน่นอนนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามจากราพี่น้องประทับนี้ฝากไว้ขอบคุณตางวดดีมีคุณภาพนะครับราคาประหยัดนะครับห้องไร้ขายถึงสไตล์คุณตานะครับฝากไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม